สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงดวงดาวเขย่าโชคค่ะ
เทปนี้นะครับเรียกว่าเป็นเทปแห่งความหวังเลยนะรายการดวงดาวเขย่าโชคเนี่ยเราจะนำเลขสรุปนะครับในรายการวิเคราะห์ดวงดาวของวันที่ 16 พฤษภาคม 2563 นำมาจัดเป็นเลขชุดให้นะสำหรับคนที่ชอบในเรื่องเสี่ยงโชคชอบโชคลาภนะครับหรือใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่ยังไม่เข้าใจยังไงก็ดูไปก่อนนะว่าเลขสรุปเป็นยังไงแล้วก็ไปดูวิเคราะห์ดวงดาวเสริมอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะบาง คนมีเลขเยอะมากนะอาจารย์ เพราะว่ามันอั้นมาหลายงวด
อันมาหลายงวดไง
มีเลขนี่หลายตัวมากอะอยู่ในมือ แต่ยังไม่กล้าเอาไปซื้อ
ยังไม่กล้าซื้อนะ
รอบนี้ซื้อได้แล้ว
ถึงเวลาแล้วที่เราต้องซื้อนะครับนะวันนี้เราก็ได้ชุดออกมามีเลขอะไรบ้าง
ถึงเวลาแล้วนะคะ ค่ะอ่ะ
ในวิเคราะห์ดวงดาวของเรา
วิเคราะห์ดวงดาวนะคะ จะมีเลข3
ไม่ยกโชว์เลยล่ะ
ยกโชว์จะมองเห็นไหมคะ
เอายกไปก่อน
ลองดู
มีเลข 3มีเลข4นะ
อาจารย์ดูเลย
มีเลข5มีเลข6เลข7แล้วก็เลข8โอ้เรียงเลยนะเนี่ย
เรียงเลยนะคะ
3 4 5 6 7 8
ดูดีๆนะคะ เพราะรอบนี้อาจารย์บอกว่า
เอาดูดีๆดูดีๆมีแน่ๆ
ค่ะ มีแน่ๆ เข้าแน่ๆ
3 4 5 6 7 8เอาแล้วเดี๋ยวมา mix and match กันเราก็จัดเหมือนเดิมก็มีชุด 3นะครับชุด3เอาขึ้นมาแล้วก็แคปกันเอาไว้เลยนะแคปเอาไว้ดูเลยว่าเรามองเห็นเป็นเลขอะไรกันบ้างนะ
ค่ะ
ชุด4 นี่ชุด
ชุด 4
ชุดสี่
4 สวยงาม
ค่ะ ชุด 4ขึ้นนะคะ
นะ ชุด5
มีชุดที่ห้านะฮะ
อย่าลืมแคปกันเอาไว้นะครับแคปกันเอาไว้ ชุด6นะชุดเลข6นะครับ แล้วก็ชุด7นี่อย่างนี้เลยแล้วก็ชุด8อ้าวเรียงลำดับกันอย่างนี้นะดูออกกันบ้างไหม ถ้าดูไม่ออกใครดูออกก็พิมพ์ไว้ให้เพื่อนๆนะแบ่งปันกันนะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นชุดๆนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิเคราะห์กันแต่ละลัคนาเลยว่าแต่ละลัคนานี้ มีเทคนิคอะไรซื้อกันยังไงซื้อที่ไหนนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวท้ายๆเรามาเขย่ากันอีกที นะเอาเริ่มที่ลัคนาอะไรดี
อืม
เอาเมษก่อนดีไหมคะ
ลัคนาเมษ
อ้าวเมษนะครับลัคนาเมษเนี่ยนะครับเรียกว่า
ราศีเมษก่อนนะคะ
เปอร์เซ็นต์สูงตลอดนะใครที่เป็นชาวลัคนาสถิตเมษนะโอ้โหผมว่านะดวงดีตลอดนะเชื่อว่าการเงินเริ่มดีขึ้นแล้วนะในลัคนาสถิตเมษส่วนเรื่องโชคลาภก็ดีด้วยนะเทคนิคนะครับให้ไปอย่างนี้ ให้เลือกนะให้เพื่อนมาเลือกให้เรา ให้เพื่อนมาเลือกนะสมมติเราถูกใจชุดไหน เราหยิบชุดให้เพื่อนดู2ชุด พอเพื่อนดูปุ๊บเพื่อนชอบชุดไหนให้เราเอาชุดที่เพื่อนไม่ชอบมาซื้อ
อาศัยดวงเพื่อน อย่างนี้ได้ไหมอาจารย์
ชุดที่เพื่อนไม่ชอบนะ
ที่เขาไม่ชอบ
ให้เพื่อนเลือกแต่เลือกชุดที่เพื่อนไม่ชอบ
สมมติเราเขย่าได้2ชุดใช่ไหม
ฮะ
เอาไปให้เพื่อนดู เพื่อนเลือกตัวไหนเราเอาอีกตัวหนึ่งไปซื้อ
อืม
เอาอีกตัวหนึ่งนะฮะ
นี่เทคนิคพิเศษอ้าวมานี่เมษนะเมษให้ทำอย่างนี้นะให้ทำตาม
เทคนิคนะคะ ต่อไปค่ะพฤกษ์นะคะ
อ้าวพฤกษ์นะครับ ลัคนาสถิตพฤกษ์นะ ให้ทำอย่างนี้ไม่รู้ช่วงนี้เขาเริ่มทำงานกันหรือยังใครที่เริ่มทำงานแล้วนะครับ ให้ไปซื้อกับคนในที่ทำงาน ถ้ายัง work from home อยู่นะเพื่อนคนไหนที่เขาเป็นเพื่อนร่วมงานเดียวกับเราเนี่ย เราก็ไปซื้อกับคนนั้น โอเคไหมที่เป็นเกี่ยวข้องกับการทำงานของเรานะอันนี้จะนำโชคมาให้อันนี้เป็นเรียกว่าเป็นเทคนิคเลยของลัคนาพฤกษ์นะ พฤษภทำตามนี้นะครับต่อไป <coughs> เมถุนนะเมถุนนะครับใครที่ลัคนาสถิตเมถุนให้ไปเอาเลขบ้านเลขรถตัวเอง นะของตัวเองมาผสมกับชุดใน
อันนี้ง่ายหน่อย
ดวงดาวเขย่าโชค แล้วก็สรุปออกมาให้ตกผลึกแล้วท่านก็ไปซื้อเลยนะมีเวลาซื้อ นะยังมีเวลาซื้อนะมีอีกสัก10วัน นะ
ได้ตัวเลขก่อนรีบไปก่อนค่ะ
รอบนี้เขาคงไม่เลื่อนใช่ไหม
ตอนนี้ ทุกแผงเลยเหลือเพียบเลยตอนนี้
เหลือเพียบเลยนะ
ไม่ใช่100แล้วนะ80
เหรอ
ไปเช็คตลาดมาเรียบร้อย
ลดราคาแล้วด้วยใช่ไหม
ไปเช็คตลาดมาแล้วอาจารย์
โอเคอ่ะ
ยังไม่ขึ้น100นะคะ ยัง 80 ค่ะ
ยังไม่ขึ้นร้อย เดี๋ยวใกล้ๆไงพอใกล้หมดมันก็จะขึ้นราคานะ
ค่ะ
ลัคนาสถิตกรกฎครับ ลัคนาสถิตกรกฎนะอันนี้มีเทคนิคพิเศษอย่างนี้เลย ให้เอาชุดเลข4กับชุดเลข5พูดอย่างนี้เลยนะ
ชุดเลข 4กับชุดเลข5
ไม่ต้องดูว่าเขย่าได้เท่าไหร่ก็ได้นะ ให้ไปเลือกชุดเลข4กับชุดเลข5ของรายการเรานี่แหละ
ครับ
ไปตีตัวเลขให้ได้ แล้วก็ซื้อ
ดูแค่สองชุดนี้
เมื่อกี้จำได้ไหมเอ่ยเลข4กับเลข5ชุดเลข4 5
ถ้าจำไม่ได้ย้อนไปดูแล้วแคปเก็บไว้แล้วเอา2ชุดนี้ไปซื้อ นะอันนี้แปลกกว่าเพื่อนหน่อย
แต่กับเพื่อนนะรอบนี้
อันนี้แปลกกว่าเพื่อนนะ แต่ถ้าเกิดว่าเขย่าออกมาแล้วไปตรงอีกนะ
เปอร์เซ็
จัดเต็มเลย
นต์สูงด้วยนะคะ
เปอร์เซ็นต์สูงเปอร์เซ็นต์สูงอ้าว
ต่อไปสิงห์ค่ะ
ต่อไปลัคนาสถิตสิงห์นะ
เขาบอกสิงห์ดวงดีมากนะ
สิงห์ดวงดีนะ
2 เดือนมานี้นะคะ
ให้เอาอย่างนี้มีเทคนิค advance นะ ไปแอบ เอาทะเบียนรถเจ้านาย เจ้านายที่เป็นผู้ชายนะถ้าเรามีเจ้านายเป็นผู้หญิงก็ให้เอา ผู้ชายที่อาวุโสรองจากเจ้านายผู้หญิง แต่ถ้าเรามีเจ้านายผู้ชายไปเอาทะเบียนรถเจ้านายผู้ชาย โอเคไหมเอาเจ้านายนะไม่เอาพ่อนะ
อืม แล้วถ้าผมเป็นเจ้านายเลยอะครับ
เป็นเจ้านายเลยก็เอาทะเบียนรถตัวเองถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจนะ
ตัวเองได้เลย อ่า
อย่างนี้ดีอย่างนี้ดี อ่ะทะเบียนรถนะ แล้วก็ถ้ารถไม่มีเจ้านายไม่ใช้รถนะเจ้านายขึ้นรถไฟฟ้ามาทำงาน ไปเอาทะเบียนบ้านเจ้านาย
อืมฮึ
โอเคไหม
ทะเบียนบ้าน
นะ ไปแอบถาม หรือไปส่องในเฟซเจ้านายก็ได้เผื่อเขามีลงภาพบ้านอะไรไว้บ้างนะโอเคไหมอันนี้สิงห์นะสิงห์ให้ทำอย่างนี้ อ้าวลัคนาสถิตกัน ให้ทำอย่างนี้นะครับ ให้ ชายหรือหญิงสูงวัยให้ไปซื้อกับสูงวัย นะชายหรือหญิงที่สูงวัย แล้วก็ ก่อนจะไปซื้อให้คนที่อายุน้อยกว่าเราเป็นคนตีเลขให้
อืมอันนี้จะสลับซับซ้อนนิดนึง
เอามันเทคนิคไงเทคนิคนี่คือเราวิเคราะห์ตามดวงดาวที่ส่งกำลังให้เลย นะ มีคนที่อายุน้อยจะมาเป็นลาภเรา ฉะนั้นเราก็ไปให้ลูกให้หลานให้คนอายุน้อยกว่าตีเลขให้นะครับให้ลูกน้องให้น้องให้หลานอะไรเงี้ยนะตีเลขให้แล้วเวลาไปซื้อก็ไปเลือกชายหรือหญิงที่สูงวัยโอเคไหม
อืม
นี่ลัคนาสถิตกันนะ
เอาต่อไปค่ะ ตุลนะคะ
ลัคนาสถิตตุล
ตุลก็เปอร์เซ็นต์สูงนะคะ
นะ ตุลก็เป็นเซนสูงเหมือนกัน
อืมดวงดี
นะ อันนี้ก็ใกล้เคียง
อืม
ตุลกับกันนี่ใกล้เคียงกัน อันนี้เอาลูกหลานตีเลขให้ แต่ไปซื้อกับผู้ชายสูงวัยเท่านั้นไม่มีหญิง โอเคไหมใกล้กันไง ลัคนาเขาอยู่เบียดกันดวงดาวก็ใกล้เคียงนะโอเคประมาณนี้นะงงไหมงงไหม
ไม่งง
ไม่งงนะตุลฟังให้ดี ต่อไปครับลัคนาสถิตพิจิก ให้ทำยังไง ให้ไปซื้อที่ไกลๆนะซื้อออนไลน์ก็ได้ นะที่ไกลกับที่ออนไลน์ก็ใกล้เคียงที่ออนไลน์ก็คือซื้อออนไลน์ก็มันไปไม่รู้ไปที่ไหน
ไปทั่วเลย
ไปทั่วเลยออนไลน์ไปที่ไหนก็ได้หรือถ้าเราซื้อออนไลน์ไม่เป็น ให้ไปสถานที่ไกล
อย่างอาจารย์เนี่ยไปซื้อที่ชัยภูมิ
ๆเอาไปงั้นเลย
ไม่รู้ได้อย่างตอนเนี้ย
ขับรถไป300 กิโล อย่างนี้เลยนะ ให้ไปกับเพื่อนด้วยจะดีมากเราก็อาจจะนี่เขาเริ่มปลดล็อกผ่อนคลายเราไปทำบุญชวนเพื่อนไปทำบุญ นะขับรถไปสัก50 กิโล100 กิโลนะไปอยุธยาไปอะไรก็ได้ ไปซื้อในวัด
ชวนเพื่อนไปทำบุญแล้วก็ไปซื้อกันเลย
ชวนเพื่อนไปด้วยให้เพื่อนเลือก
พิจิกนะคะเอาต่อไปธนู
พิจิกนะพิจิกให้ทำอย่างนี้เอา ธนูให้ทำอย่างนี้ ให้เดินทางไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี่ไงคุณหน่อยเดินทางไปถ้ำเลย นะ แล้วไปหยิบ ที่ตีนถ้ำ
อือหือ
โอเคไหมเขาจะมีแผงอยู่นะให้เดินทางไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ให้ไปหยิบที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะจะเป็นคนพิการเป็นคนตาบอดก็ได้หรือเป็นคนแก่ก็ได้ให้ไปหยิบอย่างนั้น นะอันนี้ให้เลือกเองเลยไม่ต้องให้คนอื่นเลือกนะให้ดูเองนะให้ดูเองเลยจัดไป
เปอร์เซ็นต์ไม่ค่อยสูงแต่ก็ไม่ค่อยมีผลสำหรับนะ
มีโอกาสมันอยู่ที่บุญวาสนาบารมี
โอกาสเหมือนกัน มีงวดที่แล้วบางคน40%ยังถูกเลยเนาะ
บารมีบุญวาสนาบารมี เอาลัคนาสถิตมังกรนะครับดาวพระเสาร์เข้าด้วยอ้าว ให้ทำอย่างนี้ ให้ซื้อกับเพศชายที่เคย ถูกมาก่อน
แล้วถ้าไม่ถูกอะอาจารย์
อ้าวไปหาให้เจอสมมติในออฟฟิศเราใช่ไหมในออฟฟิศเรา
โด
มีเพศชายที่เคยถูกลอตเตอรี่หรือถูกหวย
อ๋อ
เราไปซื้อกับคนนั้นหรือไปถามคนนั้น
ไปถามเขาได้
อืม
หรือฝากเขาซื้อไง สมมุติน้องแบงค์เคยถูกลอตเตอรี่
ครับ
หน่อยก็แบงค์ฝากซื้อด้วย อะไรประมาณอย่างนี้หรือแบงค์เลือกเลขให้หน่อยเลือกแล้วแล้วแบงค์ไปหยิบไปด้วยนะฝากนี่
อืม
ฝากซื้อฝากหยิบ
ฝากตังค์ไปเลย
เดี๋ยวให้ก็ให้ค่าหิ้วแบงค์ไปด้วย
ให้ค่าหิ้วไปด้วยประมาณอย่างนี้นะ
ใบละ50เงี้ย
แล้วเราถ้าเราไปฝากกันอย่างนี้นะ ให้เขาถ่ายรูปแคปหน้าจอส่งมาให้ด้วยว่าซื้อแล้ว
อ่า
เพราะไม่งั้นเวลามีโชคเขาจะอิบไปเลย
อืม
<laughs> เขาจะไปเลยไงโอเคไหม
ถูกกี่ล้านไม่รู้เนาะ
ถูกกี่ล้านเนี่ยถูก6 ล้านอ้าว ลัคนาสถิตกุมให้ทำอย่างนี้นะครับ ให้เอาเลขบ้านเลขรถของตัวเองอันนี้เอาของตัวเองนะมาผสมกับเลขชุดในรายการเรา ตีแล้วผสมกันลงไป ถ้ามันเหมือนกันมันใกล้เคียงมีตัวที่ซ้ำกันก็หยิบไอ้ตัวที่ซ้ำกันมาใช้งานโอเคไหม
อ่า แล้วราศีสุดท้ายนะคะมีนค่ะ
ลัคนาสถิตมีนนะให้ทำยังไง ให้ไปเอาเลขบ้านเก่าออฟฟิศเก่า มาใช้รถเก่าก็ได้รถเก่าของตัวเองบ้านเก่าของตัวเองออฟฟิศเก่าคือตอนนี้ใครที่ไม่ได้อยู่ที่ออฟฟิศแล้วไปอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ ผสมไปแล้วไปซื้อในวัด ครบไหมอันนี้ครบนะ
ครบนะคะ
ครบทุกลัคนาแล้วนะครับนี่คือเทคนิคพิเศษไม่รู้ชมรายการเราแล้วทำตามกันบ้างหรือเปล่าลองทำตามแล้วทำตามแล้วได้เลยนะ
ค่ะ ใครฟังไม่ทันไปย้อนดูนะคะ
คราวนี้
วิเคราะห์ดวงดาวดูด้วยนะคะ
มาเขย่ากันดีกว่า
การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง บูชาองค์หลวงปู่เทพโลกอุดร 999 บาท ร่วมสมทบทุนสร้างโรงเรียนทำดีได้ดีนะครับ เรียกว่าเป็นโครงการที่สร้างบุญสร้างชีวิตคน เป็นมหาบุญเป็นมงคลแก่ตัว หนุนดวงชะตาตัวเองนะครับ โครงการนี้เป็นของพระอาจารย์พินทุมหาปัญโยแห่งถ้ำวัวแดงนะครับ ท่านได้มีแนวคิดที่อยากจะสร้างโรงเรียน สอนอาชีพให้กับเด็กกำพร้านะครับ ให้เด็กที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในสังคมเนี่ยได้มีอาชีพและเติบโตขึ้นเป็นคนที่คิดดีทำดีพูดดีชวนคนทำความดี ท่านใดที่สนใจอยากร่วมบุญนะครับ ติดต่อขอรายละเอียดได้ที่ Line @OpenDown ครับ
คราวนี้ถึงช่วงเวลาสำคัญแล้ว
ครับ
ค่ะ
เขย่าโชค
เขย่าโชคนะ
ตามชื่อเลยเขย่าโชคเอาใครจะเขย่าก่อน
อ่ะให้น้องแบงค์ก่อนเลยค่ะ
แบงค์ลัคนาสถิตอะไร
พิจิกครับผม
พิจิก
พิจิกดูสิอุ้ย 80%
พี่
80%
80นะพิจิก
อ้าวงั้นแบงค์เริ่มก่อนจัดไปเลย เอากดปุ่มครับเอาเลขวิ่งแล้วอ้าว
อ่าเริ่มแล้วครับผม
เริ่มยังเอา อธิษฐานอธิษฐานอธิษฐาน
หยุด
หยุดฟึบ
เลข
ชุดที่ 8
ชุดที่8 โอ้โห
ชุดที่ 8นะคะ
ชุดที่แปด
ไหนดูซิชุดที่8ไหนมาดูหน่อยชุดที่8เป็นยังไงบ้างเอาเลขขึ้นมาแล้วของเราก็ดูกันที่นี่นะโอ้โห
8
ดูไม่ทันแคปไว้ได้นะฮะ
ชุดที่8อ้าวมองเห็นเลขอะไรมั่งคุณหน่อยคุณแบงค์
เข้าไหม นี่อาจารย์มันตรงกับ
โอ้โห
อ่างน้ำมนต์ที่หน่อยเขียน
<laughs> ทำน้ำมนต์เองเลยใช่ไหมไม่ธรรมดานะนี่
<laughs> ช่วงว่างหวยไม่ออก
นะ ช่วงว่างนี่เสกน้ำมนต์เองเลยอ้าวตรงกับเลขน้ำมนต์ด้วยใช่ไหมเอาเดี๋ยวไม่ใช่แฟนรายการขอเลขอ่างด้วยขอเลขอ่างน้ำมนต์ด้วย
เสกน้ำมนต์เสาห้า นะ ตรงกับเลขน้ำมนต์ด้วยนะคะ นี่3ตัวเลย
เอ้ยเด็ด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 เอาชุดที่8นะแคปกันไปแล้วไปจับกันดีๆพองวดนี้วาดออกมานี่แบบ กราฟิกของเราวาดนี่เห็นง่ายมาก ทั้งบนทั้งล่างเอา ครั้งที่2ครับครั้งที่ 2
ครั้งที่2นะคะ
อ่ะอันที่สองพี่หน่อยครับ
เดี๋ยวให้ของพี่นี่ต้อง
เอาพี่หน่อยตั้งจิตดีๆตั้งจิตดีๆ
รอให้วิ่งนานๆก่อน กดเลยนะคะ
ปึ๊บ
ชุดที่4ค่ะ
ชุดที่4โอ้โหไหนเอาหยิบชุดที่4 ขึ้นมา
ชุดที่สี่
ชุดที่4
ชุดที่ 4
ดูซิว่าจะตรงกับอ่างน้ำมนต์ไหม
มาตรงกันอีกแล้ว
นี่
อุ้ยใช้ได้นะเนี่ย ดูดีมากเชียว
แต่เดี๋ยวคน แฟนรายการจะงงว่าเอ๊ะอ่างน้ำมนต์อะไร
อ่างน้ำมนต์พี่หน่อยเสกเองเลย
อ่างน้ำมนต์เพราะอาจารย์ทำพิธีเสาห้าใช่ไหม2รอบ
มีเสาห้ากับเสามหาอุดนะ
ฉะนั้นก็จะปล่อยไว้อย่างนั้นยังไม่ได้เอาออกไปนะ
ก็มีด้วยนะก็ไม่เป็นไรใครสนใจเลขอ่างน้ำมนต์ทักพี่หน่อยไปทักมาถามคลิปใต้รายการก็ได้นะ นี่นะครับ2ชุดชุด4กับชุด8ท่านก็ไปลอง mix and match และก็ลองใช้เทคนิคตามที่ผมแนะนำไปนะท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมรายการใหม่อย่าลืมถ้าชอบเรื่องโชคลาภนะครับต้องดู3รายการ1คือวิเคราะห์ดวงดาว นะ <coughs> วิเคราะห์ดวงดาวเนี่ยเขาจะให้เปอร์เซ็นต์เอาไว้ ว่าเรามีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์แล้วมีแนวเลขไว้ให้ด้วย มีแนวเลขของลัคนานั้นๆนะ
ครับ
เสร็จแล้วปุ๊บมาดูดวงดาวเขย่าโชคดวงดาวเขย่าโชคเนี่ยก็จะจัดชุดให้แบบนี้นะง่ายๆให้เราไปตีความกันนะครับแล้วก็บอกเทคนิคให้ด้วย เสร็จแล้วท่านไปดูว่าจะจัดชุดใหญ่ไหม ที่โชคใหญ่เงินทับตัวรายเดือนประจำเดือนพฤษภาลงไว้แล้วท่านไปดูว่าถ้ามีลัคนาท่านอยู่ในนั้นนะครับ จัดเต็มได้เลย
แต่ว่ารอบนี้รับรองว่าลอตเตอรี่ขายหมดแน่อาจารย์
จัดเต็มได้เลย มีอั้นกันมานานไงทุกคนอั้นกันมานานถ้าเป็นโชคของเรามันก็ยังอยู่ไงนะแล้วท่านจัดกันดีๆรอบนี้อาจจะแบบโอ้โห
บางคนบอกอุ้ยตัวเลขเยอะมากเลย
นะ ต้อนรับฝนเลย
สองงวด สองงวดนี่คือแบบเขียนไว้แบบ3-4ชุดอย่างนี้
โอ้โห เตรียมมาแล้ว 3-4 ชุดใช่ไหมต้องมาผสมใหม่นะ
ผสมใหม่นะคะ
มาเล็งกันดีๆว่า16นี้จะเป็นเลขอะไรเนี่ยก็ดูตามนี้นะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่มาติดตามชมรายการเรา สมปรารถนาโชคดีมีโชคมีลาภกันนะครับอย่าลืมมาติดตามช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาเราลงคลิปใหม่ท่านจะได้ดูก่อนเลยนะใครที่ไม่ทราบลัคนาทักมาใต้คลิปได้เลยนะครับ
ค่ะ
วันเดือนปีเวลาเกิดเราจะดูให้ฟรีเลยว่าลัคนาอะไรแล้วท่านจะได้ไปดูดวงรายเดือนได้ด้วยดูโชคลาภได้ด้วยว่าลัคนาอะไรนะครับส่วนใครอยากดูดวงฟรีไปดูที่คุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะทุกวันเสาร์ 10 โมงดูดวงฟรีให้ด้วยนะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ